สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดี ตอนนี้กำลังเตรียมรอบแล้วค่ะ <laughs> เขาเอิ้นว่านัดกัน <laughs> นัดกันเก็บเห็ดพี่น้อง คือบ้านเฮาแล้วรอจุ่มรอจุ่มกันแล้วก็ไปนำกันพี่น้อง วันนี้จะพาไปเก็บเห็ด ตื่นเต้นหลาย ขอให้ได้ออกบ้าน บ่รู้ว่าวันนี้จะได้ไหม ไปลุ้นด้วยกันนะพี่น้องค่ะ <laughs> โชคดีที่มีเพิ่นพาไป มีพี่ผู้พาไป สาวทรายบ่รู้จักป่าดอกจ้ะ ต้องใส่เสื้อแบบนี้ เพราะว่าคนจะได้เห็นเฮาแบบว่าเวลาเดินไปป่าเนี่ยนะจ๊ะ เพื่อนที่ไปนำกันจะได้เห็นง่ายๆ <laughs> แบบว่าเวลาไปเก็บเนี่ยบ่ไปไกลจากเขาเจ้าค่ะ อยู่ใกล้ๆกันนั่นล่ะ เพราะว่ากลัว ทรายเป็นคนแบบกลัวหลงป่านั่นนะ ไปจ้าพี่น้อง พี่น้อง ป๊าดเบิ่ง มันอยู่ในหนามพุ้นนี่ เออ รอดสายตาเขาเจ้า ป๊าด หนามเด้อ ข้อยสิเฮ็ดจั่งใดนี่ หนาม เจ้าเห็นบ่นะ <laughs> มันเป็นหนาม ป๊าดเบิ่ง เบิ่ง ฟังเสียง ฟังเสียง แหกหมาน แหกหมาน เบิ่ง เบิ่ง มันหนามก็เลยต้องขนไปแบบนั้นพี่น้อง เบิ่ง อุ้ย ดอกบักงาม มึง กอด แสดงว่าเจ้าก็สิได้ดอกส่ำนี้แหละไหม ปาด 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 เห็นแต่เขาเจ้าตัดขาไว้ ปาด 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 มึง อุ้ย ปาด ปาด ว่ามันเห็ดเผิ้งหวานเร็วๆ ไหมเอ้ย นี่ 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 สองดอก นี่หนึ่งดอก เออ เผิ้งหวานนี่นี่ งาม มาเบิ่ง มาเบิ่งนี่ มึงเนี่ย ขากำลังงาม นี่ดอกหนึ่ง สามดอก หมายถึงดอกแฝด นี่เบิ่งที่ละพี่ลิ เบิ่ง เบิ่ง งามเนาะ เออ เบิ่ง หาแต่ไม่เฮา มันต้องมีล่ะ มันต้องมี เห็นพอ เบิ่ง โอ้ย เบิ่ง ขาแม่ เบิ่ง ฟังเสียงเด้อบัดนี้ ปาด ปาด ปาดที่โท ปาดที่โท เบิ่ง ขา เบิ่งที่ละไหม พี่เบิ่ง <laughs> ขา มาเด้อขวัญเอ้ย นั่น นั่นเขาปาดไว้น่ะ เห็นบ่น่ะ เออ ปาด แสดงมันต้องมีหม่องเขาปาด เห็นบ่ไหม หม่องที่ เบิ่ง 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 เบิ่งที่ล่ะ โอ้ย นี่แหละ มาเด้อขวัญเอ้ย เพิ่งเห็นนี่แหละ หามาตั้งแต่ว่า <laughs> เพิ่งเห็นดอกงามๆนี่แหละ นี่ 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 ปาด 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 สู่ขวัญผูกแขนกันเด้อ <laughs> เฮ้ย นาย นาย ใช่บ่เห็น น้องใหม่ได้เห็นขนาดเพิ่นซี้ แต่ยังบ่เห็นอยู่พี่น้อง อันนี้เอิ้นเห็ดผึ้งหวานนะจ๊ะทุกคนค่ะ เห็ดผึ้งหวานเสียละ เห็นไหมว่าอยู่นี่แถวนี้หาให้เห็นเด้อว่าซั่นเบิ่ง คิดเอาว่าตาพี่น้อง <laughs> โอ้ย อยู่ไสละใหม่เอ้ย โอ้ย นี่ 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 พี่น้องเอ้ย ให้หาบ่ ตาบ่ดี หาตั้งโดนเนี่ย นี่ที่น้องเขาเคลียร์ไว้ให้นะจ้ะ มื้อนี้ลม ลม เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวานพี่น้องเอ้ย เฮ้ย ป๊าด เบิ่งเนี่ยบัดนี้ โอ้ย โมเมนต์ โมเมนต์แบบอยู่มอสนี่จ้าพี่น้อง อยู่มอส นี่ เบิ่ง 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 นี่เบิ่งบาดนี้ ป๊าด เบิ่ง เอามอสออก ดอกกำลังงามๆ พี่น้องเอ้ย เบิ่ง โอ้โห น้องใหม่เห็นดอกจ้า ซ้ายน่ะตาบ่ดี มองบ่เห็น เบิ่ง โอ้ย เบิ่งขา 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 ป๊าด พี่น้อง เบิ่ง ปิดอยู่เด้อจ้า ปิดอยู่หม่องที่เพิ่นน่ะ แต่ว่ายามเฮาถ่ายบางเทื่อเฮาก็บ่ได้ถ่ายฮอดตอนเฮาปิดน่ะนะจ้า เบิ่ง งามหลาย งาม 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 ว่าซั่น เอิ้นกันเบิ่งพี่น้องเอ้ย แต่ว่าลมแท้ๆ ไสล่ะ โอ้ย สิเหยียบได้นี่ว่าซั่น <laughs> โอ้ มันเป็นดอกยุงสิมึงเนี่ย น้ำมอดนี่สิงามเด้ ขามันสิงาม เบิ่ง อุ้ย สิริเบิ่ง งามคัก แล้วจะปิดไว้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ แล้วเขาเจ้าสิว่าบ่ปิดน่ะนะ <laughs> เบิ่ง ว้าย ดอกมันพี่น้อง เบิ่ง นี่อีกสองดอกพี่น้องเอ้ย สองดอกงามๆ สิริแล้วดึงขึ้นให้เบิ่ง ป๊าด เบิ่ง My God ใช่สิเห็นได้จังได๋ เบิ่งที่สีเดียวกันแหม กับอันนั้น กับใบใหม่ ขนาดไอ้ไม้เคลียร์ไว้ให้เราก็ยังบ่เห็นอยู่เบิ่ง สีเดียวกันเลยกับใบใหม่ โอ้ บ่เห็นเลย ใครเห็นบ้าง ใครเห็นบ้าง เบิ่ง นี่เด้ มันอยู่สีเด้ พี่น้องเอ้ย มันบ่แม่นอันนั้น นั่นแหละ โอ้ย โอ้ย อันนี้หัวขาดไปแล้ว ใหม่ โอ้ งามอยู่เด้ งามอยู่ เออ ดอกแฝด อันนี้เนี่ยเป็นเห็ดผึ้งเกาลัดนะทุกคนค่ะ เห็ดผึ้งเกาลัด ก็อร่อยคือกันจ้า นี่กำลังดอกงามเลยจ้า <laughs> เบิ่งเนี่ย ให้ไม่มานี่เด้ ดอกหนึ่งอะแม่นอีหลี มันติดกัน บางหันใส่บ่เห็น เดี๋ยวเจ้าก็เบิ่ง <laughs> เบิ่งตาใส่มันสิส่ำใด ตาบ่ดีอีหลีเบิ่งเนี่ย โอ้ย <laughs> โพดอีหลีเด้เนาะ สายตานี่ วิ่ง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  ว่าซั่น พี่เพิ่นเอิ้นมาเก็บจ้ะ มามามา ว่าซั่น ใส่พี่ <laughs> <laughs> ป๊าด โอ้ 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 <laughs> ว่าให้ป๊าดได้จังได๋ มาคืองามแท้ ตาย อุ้ย อีพ่ออีแม่ ได้ยินเสียงบ่พี่น้อง ตบคือหมู่เพิ่นเนี่ย <laughs> ป๊าด สวย สวยมากเลย หนึ่งดอก สองดอกจ้ะ มีสองดอก งาม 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 เนี่ย สวยมากเลย ไอ้ดอกนี้ถืกกินเหรอพี่ อันนี้ไอ้กินมันบุ ไอ้ อันนี้ถืกกินแล้ว อยู่นำจังซี่เด้อ บัดนี้เพิ่นมาแอบแอบอยู่อย่างนี้ อุ้ย ผึ้งหวาน ผึ้งหวาน <laughs> ดึงบ่ขึ้นว่าซั่น เอาอีหลีตัวละ โอ้ย ฮากมันไปอยู่ทางพุ้น พุ้น มันไปอยู่ไกลๆพุ้น มึงเด้อ ฟังเสียงเด้อพี่น้อง อู้ ได้แล้วบัดนี้ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว เบิ่ง ปาด มึงติล่ะพี่ เออ <laughs> ปาด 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 เบิ่ง ดอกเดียว แต่ว่ามันงาม เนี่ย ขามัน นี่เห็ดผึ้งหวานอีกหนึ่งดอกจ้า เห็ดผึ้งหวานนะคะ แบบนี้ ถ่ายรูปไปจ้ะ นี่จ้า โอ้ย เบิ่ง ลม ลมเด้อมื้อนี้ ลมคักลมแน่ เบิ่งดอกเพิ่นงามขนาดนี้ โอ้โห สวย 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 นี่ขาลาย ขาลายสามดอก เบิ่งพี่น้อง เบิ่งเห็ดผึ้งขาลาย เห็ดผึ้งอย่างอื่น <laughs> ถ้าอันนั้น เบิ่ง นี่ นี่ ขาลาย ใสว่าซั่น ใส ใส เอาเบิ่งนะ มันสิเห็นบ่นี่ไหม บ่เห็นนี่นี่ ใส โอ้ย ก็ไปสิไปเห็นเนาะแนวนั้น ปาด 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 ดอกมัน โอ้ย พี่ก็บ่เห็นแล้ว เอาเก็บเถอะนั่น เก็บมา
ได้บ่
โอ้ย ใหญ่จนได้ซอยกันเก็บ <laughs> โอ้ย พี่ก็บ่เห็นดอกเนาะแนวนี้ หมายถึงว่า เบิ่ง เบิ่งดอกมันพี่น้อง โอ้ย งาม งาม ใส่กลุ่มไปแน่กันแนมหาหมู่พี่น้องพุ้น <laughs> ต้องเห็นหมู่เด้อจ้ะ หมายถึงว่าบ่แม่นไกลหมู่บ่ได้จ้ะ สำหรับไส้นี่ เอิ้นหาหมู่โลด ย้าน ก้มไปแน่ก็เงยหาเขาเจ้าพุ้น เห็นเสื้อแวบๆอยู่ <laughs> แล้วบอกก็เอิ้นกันน่ะนะจ้ะพี่น้อง นั่นล่ะป่าแบบนี้เด้ อ้ายเบิ่งเบิ่งเบิ่ง พี่เพิ่นเอิ้นมาเดี๋ยวจะจังสิเห็นนี่ใช่นะโอ้ยพี่น้องเอ้ยงามค่ะงามเนี่ย โอ้ยสะอ่อนสะอ่อน งามถ่ายรูปไว้นำเด้อจ้ะ เพราะว่าเห็ดนี่มักเบิ่ง แม่นว้ายนี่อีกดอกหนึ่งนั่งเก็บคนเดียวใส่นี่เอาบ่มีหมู่มันบ่ <laughs> เอิ้นหมู่มันมาพี่ <laughs> พอเห็นแต่นั่นนั่นเกาลัดนะเห็นแล้วนะเกาลัด ผึ้งเกาลัดดอกอวบดีไหมดอกงามๆนี่เห็นตั้งแต่ดอกแบบนี้นะก็โอ้ยอ้วนอีหลีจ้ะล่ะพี่เกาลัดอ้วน <laughs> พี่น้องจ๋าใช่บ่มักอันอากาศแบบนี้หมายถึงว่ามันครึ้ม มองไม่เห็นอะไรเลยสำหรับอีฉัน <laughs> จนปวดตาละตาบ่ดี หาเห็ดนะถ้าบ่หลายอีหลีนะบ่เห็น <laughs> มีแต่พี่เพิ่นเอิ้นมาเก็บเกาลัดก็งามเลยจ้ะโอ้ยมีแต่ดอกใหญ่ๆเด้เกาลัดอันป่านี่ หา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 เห็ดเกาลัดเห็นว่าเอามันกำลังงามเด้นี่ดอกงามๆสวยๆ อากาศนี่โอ้ย มันบ่เป็นใจให้ทรายหมายถึงว่าทรายเองนี่มองบ่เห็นจ้ะมันน่ะนะมันครึ้ม มันครึ้มมันครึ้มมันครึ้มต้องเพ่งย่างคักเลยเบิ่งนี่ยังเห็นเกาลัด นี่อีหลีเกาลัดตัวละเพิ่งจ้าพี่น้องเฮ้ยล่ะนี่ผึ้งเกาลัดแต่ว่าทรายนั่นยามเก็บนั่นอันนั้นเห็ดหัวมันหลุดหมดนี่จ้ะแนมหาจังสิเด้ถ้ามันแดดสิไคอยู่สิเห็นอยู่ จนปวดตา <laughs> โอ้ยนี่เกาลัดดอกนะเกาลัดไอ้ผึ้งเกาลัดจ้ะผึ้งหวานออกมาออกมา นี่เห็นเกาลัดแล้วเห็นเกาลัดพี่น้องเจ้าเห็นบ่นี่ดอกงามงามผึ้งเกาลัดนี่จ้ะดอกสวยดอกสวย เกาลัดกำลังสวย นี่จ้ะกำลังงามๆเลย ฝรั่งเพิ่นก็เก็บคือกันจ้ะมันมาคุยกับพวกทรายเอาให้เบิ่ง
Cauliflower.
เดี๋ยวคือคนเก็บเห็ดนำกันหรือว่าถามข่าวกัน คุณเราก็เก็บคือกันคนหนึ่ง เราหูจักเห็ดหลายกว่าเฮาอีกเนาะพี่ลิ <laughs> มีเห็ดเราให้เบิ่งอีกเห็ดอีหยังก็เราให้เฮาเบิ่งในรูปนั่น Cauliflower คือจังเห็ดหัวกะหล่ำขาวอะเนาะเพิ่นเราว่า กะหล่ำดอกกะหล่ำขาวนั่นเราว่า กินได้แล้วว่ากินได้แบบนั้น แต่ว่าบ่ใช่บ่เคยเห็น เบิ่งเนี่ยพี่น้องโอ้ยนี่ปลาแหลกเบิ่ง งามค่ะงามเนี่ย เห็ดเห็ดเห็ดนี่ละได้จ้าเบิ่ง ยำยำ